ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับ การตั้งค่าทั้งหมดของเจ้าไมค์ลอย XM สี่พัน นะครับผมนะฮะ หลังจากที่ทุกคนได้ไมค์ไปแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ต้องต่อนะครับ ตัวตัวเสารับสัญญาณข้างหลังนี้นะครับ กับเจ้าตัวเครื่องรับนะครับ แล้วก็ต่ออะแดปเตอร์ข้างหลังนะครับ เสียบไฟบ้าน อันนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ ไปเสียบกันเองได้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอของเจ้าเครื่องรับนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับ ด้านขวามือเนี่ยนะฮะผมกดปุ๊บนะครับ เขาก็จะแสดงหน้าจออย่างสวยงามนะครับ เป็นไฟสถานะขึ้นมาทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาเช็คที่ตัวไมค์นะครับ ไมค์ให้เราใส่ถ่าน เอ เอ เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปสองก้อนครับ ใส่ถ่านเข้าไปสองก้อนเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาดูตัวไม่รู้เห็นหรือเปล่า ไม่รู้ซูมได้หรือเปล่า มันจะมีมันจะมี high กับ low ตรงนี้นะ เอาเป็นว่าอยู่แถวนี้แล้วกันนะ นี่นี่นี่ high กับ low นะครับ high กับ low เนี่ยก็คือการตั้งให้ไมค์มีกำลังการรับที่มากขึ้นถ้าไปที่ high นะ แต่ถ้าตั้งมาที่ low นั่นก็คือว่าให้มีกำลังการรับปกติไม่ได้ขยายอะไร ซึ่งนะครับในกรณีที่ high เนี่ยใช้ยังไง ใช้ในกรณีที่อาจจะมีบริเวณนั้นมีคลื่นรบกวนสูงมาก เพราะว่ากสทชช่วงนี้ก็ให้ช่วงคลื่นเรามาจำกัดด้วยนะ ถ้ามันมีการรบกวนสูงเราก็ต้องตั้งไปที่ high แต่ high เนี่ยข้อเสียของมันคือมันจะขยายการรับสัญญาณ ซึ่งมันก็อาจจะขยายน้อยตามมาด้วยนิดนึง แล้วก็อาจจะทำให้เปลืองแบตเตอรี่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงด้วยนะครับ ปกติแล้วก็จะแนะนำให้ตั้งไว้ที่ low นะ ถ้าไม่มีอะไรรบกวนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการหมุนปิด เสร็จแล้วให้มาทำการเปิดตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วก็ ไอ อาร์ เนี่ยมีสวิตช์มีสวิตช์ตรงนี้มีหน้าจอแสดงสถานะตรงนี้ แล้วก็จะมี ไอ อาร์ อยู่แถวนี้นะครับ มี ไอ อาร์ อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าสำหรับจูนคลื่น เราทำการเปิดสวิตช์ก่อนนะอ่าพอทำการเปิดแล้วเนี่ยให้เราดูว่าตัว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 หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงฐานะแบตเตอรี่ แล้วก็สถานะคลื่นนะว่าคลื่นเท่าไหร่ก็คือ หกเก้าเจ็ดจุดเก้า เนี่ยนะให้ไปดูว่าไมค์ของเราเนี่ยอันนี้ก็คือ Channel A ก็คือไมค์ไมค์ไมค์ที่หนึ่ง Channel B ก็คือไมค์ที่สองนะว่าไมค์ของเราเนี่ยจะมีไมค์สองตัวนะอันนี้ผมสาธิตเอาไมค์ตัวเดียวมาสาธิตไมค์ของเราเนี่ยคลื่นตรงกับเจ้าเครื่องรับหรือเปล่า ซึ่งกรณีนี้ก็คือยังไม่ตรง ถ้ายังไม่ตรงเราก็ต้องทำการปรับจูนให้มันตรงกันซะนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตอีกทีหนึ่งว่าปรับจูนอย่างไร แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเนี่ยผมจะอธิบายก่อนว่าฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมดของเจ้า ตัว XM สี่พัน เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นปุ่มหมุนแล้วก็เป็นสวิตช์ที่ดูดีมากนะ ค่อนข้างจะไฮเทคมาก เพราะว่าอันนี้เราลงทุนไปกับเจ้าตัวนี้อย่างมหาศาลเลยนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีที่สุดให้ทุกคนได้ใช้งานกัน อันดับแรกให้มาดูนะครับ สวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะ แล้วก็จะมีปุ่ม return ตรงนี้สำหรับ return ไปยังค่าเซตค่าแรกนะครับของคลื่น เวลาเราปรับไปมั่วๆ เอ๊ะเราไม่รู้อะไรเรากดปุ่ม return ตรงนี้ได้ ตัววอไอตัวหมุนตรงนี้นะจะเป็นตัวแบบหมุนเพิ่มลด สมมุติเราจะเพิ่มลด volume ตรงนี้หรือเพิ่มลดคลื่นตรงนี้นะมันเพิ่มลดได้หมุนไปหมุนมานะ ตรงนี้นะแล้วก็จะมี Channel หนึ่ง Channel สอง ก็คือ Channel หนึ่ง ก็คือ Channel A ตรงนี้นะถ้าเราจะตั้งค่า Channel หนึ่ง เราต้องกด เราจะตั้งค่า Channel A ตรงนี้เราต้องไปกด Channel หนึ่ง ตรงนี้ ถ้าเราจะตั้งค่า เห็นไหม ถ้าเราจะตั้งค่า Channel สอง Channel B ตรงนี้ เนี่ยนะเราจะต้องมากด Channel สอง ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว ไอ อาร์ set ไอ อาร์ แล้วก็มีคำว่า set ตรงนี้ปุ่ม set ตรงนี้นะเอาไว้สำหรับกดเวลาเราจะจูนคลื่นให้เครื่องรับตรงกับไมค์โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่ เราจะเข้าไปตั้งค่าก่อนอันดับแรกให้เราสังเกตว่านะสถานะการใช้งานของเขาเนี่ยจะมีตัว volume ที่เขียนว่า สามสิบเนี่ยครับมันจะมีคำว่า volume อยู่ก็คือกำลังการขยายของไมค์ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ maximum เลยนะครับ ให้ดูนะ antenna เรียบร้อยพร้อมใช้งานตรงนี้ก็คือ antenna ก็คือเสาสัญญาณนะพร้อมใช้งานนะแล้วก็ตัวปุ่มล็อกกับปุ่ม ปุ่มกุญแจออกตรงนี้ก็คือเป็นปุ่ม unlock นะก็คือคลายกุญแจพร้อมที่จะเปิดปิด การไอ้พร้อมที่จะตั้งค่าข้างในได้นะแต่ถ้ากดล็อกเนี่ยมันจะล็อกไว้เดี๋ยวผมจะบอกว่าล็อกยังไงอีกทีนะ ตัว Channel ก็จะบอกถึงว่าช่องในการตั้งค่าได้กี่ช่องนะทั้งซ้ายและขวา ก็ได้ข้างละนะฮะข้างละ สิบสี่ Channel นะครับตรงนี้ รวมกันรวมกันก็เป็น ยี่สิบแปด Channel ตัว Frequency ก็คือช่วงความถี่เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้นะก็อยู่ที่ หกเก้าสี่ถึงเจ็ดศูนย์สาม นะเมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นช่วงที่กสทช.กำหนดไว้นะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของอตัวกำลัง อาร์ เอฟ นี่ก็คือตัวกำลังสัญญาณว่าโอเคไหมแล้วก็ เอ เอฟ นี่ก็คือตัว คลื่นไมค์เวลาเราเปิดจูนให้เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีสัญญาณกระพริบทั้งสองช่องนี้นะ วันนี้ผมจะสาธิตการตั้งค่าเฉพาะหนึ่งไมค์นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเอาไปตั้งค่าการใช้งานก็ จะต้องตั้งให้ครบทั้งสองไมค์นะครับไมค์ถึงจะทำงานได้อันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยให้กด เวลาเราจะเลือกว่า Channel A หรือ Channel B เนี่ย สมมุติเราจะตั้ง Channel A เราก็กด Channel หนึ่งเนี่ย ซี เอช หนึ่ง เนี่ยหนึ่งครั้งไฟ ซี เอช หนึ่ง เนี่ยจะกระพริบก็คือว่า ตัว พอมันจะกระพริบแป๊บเดียวต้องกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม volume volume จะขยับแล้วนั่นก็คือว่าคุณตั้งค่า volume ได้ อ่าสมมติกดปุ๊บไฟกระพริบถ้าถ้าไฟหยุดกระพริบเนี่ยตั้งค่าไม่ได้นะอ่านี่นะมันจะลด เนี่ยจะเพิ่มลดได้นะ นี่นะถึงสามสิบ maximum สูงสุดของมันคือสามสิบเสร็จแล้วกดเซตหนึ่งที มันก็จะเปลี่ยนไปที่ตั้งค่าที่อื่น นะ แต่ถ้า ซี เอส หนึ่ง หยุดกระพริบเราต้องมากดใหม่เพื่อให้มันเข้าไปข้างในได้นะ เซตมันจะตั้งค่านี้ได้มันจะตั้งค่า มันจะตั้งค่า volume กับตั้งค่า คลื่นได้ตรงนี้นะ Channel หนึ่งเนี่ยจริงๆกดกด Channel หนึ่งไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะ มันก็จะสวิตช์กันระหว่างตัว volume กับคลื่นได้เหมือนกันเห็นไหมฮะผมกด Channel หนึ่งมันก็จะสวิตช์กันไปอย่างนี้นะ หรือจะกดเซตตรงนี้ก็ได้นะครับกด Channel หนึ่งให้กระพริบก่อนแล้วก็กดเซตไปเรื่อยๆนะครับกดปุ่มลงไปกดลงไปนะไม่ได้หมุนนะกดลงไป มันก็จะเป็นการสวิตช์ ไปมาได้เหมือนกันทีนี้ ถ้าเราต้องการที่จะ ปรับ volume เนาะ volume สำคัญยังไงก็คือเวลาเราเอาไปใช้กับตัวเครื่องขยายถ้าขยายไม่ได้แรงเราก็ปรับ max ไปเลยสามสิบก็ได้แต่ถ้าเครื่องขยายเราแรงๆเนี่ยเราปรับ max สามสิบมันจะทำให้ไมค์มันแตกหรือพลาดได้นะต้องทำการลดมันลงมาให้เหลือสักครึ่งนึงอะไรประมาณนั้นนะเสร็จแล้วก็กดเซตปุ๊บหนึ่งทีมันก็จะเปลี่ยนมาที่คลื่นนะตัวนี้มันก็จะหยุดกระพริบมันจะเปลี่ยนมาที่ตั้งค่าคลื่นแทนนะ ทีนี้ ถ้าเราจะตั้งค่าคลื่นนะไอ้ ซี เอส หนึ่ง เนี่ยหยุดกระพริบแล้วต้องกดให้มันกระพริบก่อนปุ๊บแล้วก็กด กดเซตหรือกด ซี เอส หนึ่ง มาก็ได้นะครับคลื่นก็จะทำการกระพริบแล้ว เราก็ทำการหมุนปรับเปลี่ยนคลื่นได้เห็นไหมหมุนบวกลบเนี่ยผมหมุน volume อยู่นะหมุนบวกลบได้นะ พอหมุนไปแล้วเนี่ยนะ พอหมุนเสร็จปุ๊บเรากดเซตสักหนึ่งทีปุ๊บคลื่นมันจะหยุดกระพริบพอหยุดกระพริบถ้าเราจะเอาคลื่น หกเก้าแปดจุดสอง แล้วเนี่ย เราก็เอาไมค์เนี่ยด้านหน้าไมค์ไปวาง จ่อรอไว้นะ แล้วก็กด ที่ ไอ อาร์ นะ กด เซต ไอ อาร์ หนึ่งที กด Channel หนึ่งก่อนอให้กระพริบก่อนมันถึงจะเข้าไปได้ Channel หนึ่งกระพริบแล้วกด ไอ อาร์ หนึ่งที มันก็จะทำการสแกน อ่าพอสแกนแล้วให้มาดู โอ้ย วางวางผิดต้องวางไมค์ตรงนี้นะต้องวางไมค์ตรงนี้โทษทีนะครับต้องวางไมค์ตรงที่ ไอ อาร์ นะให้ตรงกันคือ ไอ อาร์ อยู่ตรงนี้นะตรงนี้เมื่อกี้วางไมค์ผิดเพลินไปหน่อยโทษที ไมค์ให้หันหน้าเข้าอย่างนี้แล้วกดเซตให้กด Channel หนึ่งให้กระพริบก่อนเสร็จแล้วกด ไอ อาร์ หนึ่งที เขาจะสแกน ให้จอกับไมค์มันตรงกันอย่างนี้ อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเห็นไหม อาร์ เอฟ ขึ้นเลยขึ้นเต็มแล้วพร้อมกำลังส่งพร้อมแล้วก็ เอ เอฟ นี่คือกำลังไมค์เห็นไหมเรา เอามือแตะที่หัวไมค์นิดนึง เราขึ้นเต็มแล้วก็กำลังไมค์รับเสียงเห็นไหมแตะเอามือแตะไมค์เนี่ยคลื่นนี่กระพริบตามเห็นไหมนี่แสดงว่าพร้อมใช้งานแล้วนะ มาดูเจ้าคลื่นตรงนี้ หกเก้าแปดจุดสอง แบตสามขีดเต็ม มาดูตรงนี้ ตรงนี้ หก เดี๋ยวนะ ซูมก่อน อ่ะ หกเก้าแปดจุดสอง เห็นไหม คลื่นเต็ม แบตเต็ม แบตตรงนี้เต็ม อ่ะ ซูมก่อนให้ชัด โอเค นี่ แบตเต็มเลย เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าช่วงคลื่นนะ ต้องเอามาจ่อตรงนี้นะ เมื่อกี้ผิดไป โทษที เบลอไปหน่อยวันนี้นะครับ X M สี่พัน หน้าจอสวยมาก ก็ทำแบบเดียวกันเนี่ย ทั้ง ไมค์ A และก็ ไมค์ B นะ ไม่มีอะไรยากนะครับ ง่ายๆนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่สภาพแวดล้อมมันคือรบกวนเยอะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะจูนหนีไปยังไงที่ไหน เราก็มีฟังก์ชันจริงๆมีมาตั้งแต่รุ่น X M สองพัน แล้วแหละ ฟังก์ชันสแกนนะ สแกนก็คือสแกนหาช่วงคลื่นที่เหมาะสมที่สุดก็คือยังว่างอยู่นั่นเองนะ แล้วก็แต่มันจะสแกนเร็วมากเลย เครื่องมันมันเร็วมาก เราเอาไมค์หน้าไมค์เนี่ยมาวางไว้แถวนี้นะ แถว ไอ อาร์ ก่อน แล้วทีนี้ถ้าเราจะสแกน Channel A ใช่ไหม เราก็กด ซี เอช หนึ่ง ให้กระพริบก่อน เสร็จแล้วเรากดเซตค้างปุ๊บ นี่เห็นไหม พอเซตค้างไว้นิดเดียวมันสแกน มันจะคำว่าขึ้นว่าสแกนแล้วมันก็จะกด ไอ อาร์ ตรงเนี้ยมันจะเด้ง เออ มันขึ้นเข้ามา ไอ อาร์ แล้วมันก็จะแป๊บเดียวเลย มันจะขึ้นมาเลย หกเก้าสี่จุดสาม นี่คือเหมาะสุด เอาใหม่นะ ซี เอช หนึ่ง กดปุ๊บ ผมกดเซตแช่ไว้ตรงนี้ มันจะขึ้นคำว่าสแกน กดเซตแช่ไว้นะ ถ้ากด ถ้ากดเซตแค่ครั้งเดียวไม่แช่เนี่ย มันจะ ไอ อาร์ ให้ทันที คือมันจะจูนให้ แต่ถ้ากดเซตแช่ไว้เนี่ย แบบเนี้ย มันจะขึ้นสแกน ก็คือสแกนแล้ว โอ้ เร็วมากเลยนะ คือทำงานเร็วมาก ไอ อาร์ ปุ๊บ เด้งปุ๊บ หกเก้าสี่จุดสาม นี่คือคลื่นที่ยังไม่มีใครใช้ พอมาดูกับตัวไมค์ หกเก้าสี่จุดสาม ไหม หกเก้าสี่จุดสาม เห็นไหมครับ มันก็จะตรงกัน และอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษ ทีนี้ถ้าเราแบบเราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราไม่อยากให้ใครมากวนใช่ไหม กดเซตค้างไว้ มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอเอาไหม เมื่อกี้ ไม่โฟกัส อ่า กดเซตค้างไว้เมื่อกี้นะ ผมกดเซตตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้ลง เอามือนิ้วโป้งผมเนี่ย กดลงไปค้างไว้เนี่ย ประแจตรงเนี้ย คุณลูกกุญแจตรงเนี้ย มันจะเปลี่ยนจากการเปิดกลายเป็นรูปปิด ก็คือล็อกหน้าจอแล้ว เราไม่สามารถกดอะไรได้ ไม่สามารถกดตั้งค่าอะไรได้ทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเราล็อกไว้แล้ว ถ้าอยากจะเปิดมัน เราแค่กดเซตค้างปุ๊บ เห็นไหม ลูกกุญแจก็จะฝั่งนี้ก็จะเปิดแล้วนะครับ มันล็อกปุ่มได้นั่นเองนะ ก็คือการใช้งานนี้ดีมากนะ ลองดูนะครับ ก็จบการตั้งค่า X M สี่พัน ง่ายๆ แต่เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ใช้ไมค์แบรนด์เล็กๆของเราที่ตั้งใจทำ ตั้งใจผลิตให้ได้คุณภาพเกรดสูงในราคาเท่านี้นะครับ ให้ได้ดี ก็ขอบคุณทุกคนครับ เอาไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ